สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่อง Pek Za Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเพนกับน้องพิมจะมาเที่ยวบางแสนกับพัทยาค่ะ
แล้ววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ก็คือเราได้อะไรใหม่คะ
Vellfire ค่ะ
เราไปรับรถมาแล้วก็ขับมาเที่ยวต่อที่บางแสนเป็น Toyota Vellfire นะครับ ใหม่ป้ายแดงเลยนั่งสบายไหม
สบายค่ะ
ไหนขอดูน้องพีมหน่อย ดูได้ไหม น้องพีมหลับอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปชมวิวด้านนอก แล้วก็ภาพสวยๆ ภาพรถ Vellfire สวยๆกันนะครับ
บาย
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงแรมอมรีพัทยาแล้วนะครับ นี่น้องพีมก็ตื่นแล้ว
ป้าแกะกล่องให้หน่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมอวารีแล้วนะคะ และตอนนี้แม่ออนกำลังไปเช็คอินอยู่ที่ชั้น 19 นะคะ เราขึ้นไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ชั้น 19
ไปหาแม่ออนกัน
ไปหาแม่ออนกัน ดูทะเลของ นี่
ว้าว นี่เราอยู่กันที่ชั้น 19 นะครับ ที่โรงแรมอามารีนี่ บริเวณสระว่ายน้ำของเรา นู่นมีสระว่ายน้ำเด็กสไลเดอร์ สงสัยวันนี้จะเล่นกันตัวเปียกแน่ๆเลยใช่ไหม จะเล่นกันตัวซีดเลยแหละป้าว่า นั่นได้ยินเสียงน้องแล้วเราก็วิวเราก็จะเห็นนู่นอะไร
ทะเล
นี่ทะเลพัทยา ตรงนี้เลยโอ้โห สูงมากเลยเสียวด้วย
รถเราจอดอยู่ตรงไหนไม่รู้
ตึกข้างหลังว่าป้าไปจอดแล้วมีรถกอล์ฟไปรับ ว้าว
มีที่กินข้าวด้วย
น้องพิมพ์น่าจะชอบนะน้ำไม่ลึก ว่าไหม
น้องมีห่วงยาง
พาไปน้องนั่งอยู่ไหนครับพาไปดูหน่อย
อยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดี
แซนด์วิช เดี๋ยว
เราก็มาถึงโรงแรมเป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะครับ เราก็มีอาหารทานเล่นเยอะแยะเลย
เบอร์อะไรลูก200เลี้ยวซ้ายลูกเราถึงแล้วนะครับที่ชั้น20ห้องเรา2007ไป ดูห้องกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ ว่าห้อง ที่โรงแรมอมรีนี่สวยขนาดไหนถึงแล้วนี่2007
อันนี้ของเราเลย
เฉยแต่ให้ไฟเขียวเปิด ไปแล้ว พี่เพนแนะนำหน่อย เปิดเลย โอ้โหไม่ต้องเบียดกันละพี่เพนมีที่นอนละ น้องพิมพ์ให้น้องพิมพ์เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยเร็ว
เดี๋ยวพี่ไปดูสิ
ให้น้องพิมพ์เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยว่าในห้องนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะมี
โอ้ จ๊ะเอ๋ มีห้องเก็บของ
มีลิง ในห้องมีลิง
มีอ่างไหมเดี๋ยวน้องขึ้น
อ่ะพาไปดู
อุ้ย
นี่ในนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า
ไหนดูสิโอ้โหมีเตารีดด้วยนะ มีที่รีดมีตู้เซฟ มีเสื้อ
นี่มันจะมี
แล้วก็มีอีกตู้หนึ่งครับมีอะไรบ้างโอ้มีตู้เย็นอยู่ในข้างล่างนะ
นี่แล้วก็จะมีอ่าง
ตู้เย็นแล้วก็มินิบาร์ชากาแฟน้ำดื่ม แล้วก็ขนมตรงนี้กินได้เลยนะครับ
แล้วก็นี่
นี่ โอ้อ่างไม่ต้องมีประตูกันเลยเหรอ
ใช่เลย
อยู่ตรงนี้เลยนะ
เรือชักโครก ข้างตรงนี้เลยดิ
อ่างน้ำแล้วเราก็จะเห็นวิวคนข้างนอกอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม แล้วก็จะมีนี่ครับ อ่างล้างหน้า2ช่องเลย2อ่างเลย
ว้าวอยากกินขนม
อันนี้ มีวิวคัมด้วยเหรอมีขนมช็อกโกแลตให้กินด้วย
เดี๋ยวเขาดิ้งเหรอ
เปิด อันนี้เป็นห้องสุขานะครับ แล้วก็ห้องนี้อะไรน้องเพชรเปิดให้ดูหน่อย
ห้องอาบน้ำ
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับก็แยกกันเลย
มีสบู่ให้ด้วย
ใครจะอาบน้ำตรงนี้ก็อาบ ใครจะเล่นน้ำตรงนี้ก็เล่นนะครับ
ใครจะเล่นน้ำในสระก็เล่น
แล้วก็ใครจะปวดห้องน้ำก็ตรงนี้ ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น วิวนะครับ วิวทะเลอยู่ฝั่งไหนอะฝั่งนู้น ไม่เห็นจะมีโซฟา นอนได้1คนเลยนะครับ
ไม่ใช่
มีช็อกโกแลต5ชิ้น
1 2 3 4 5
แล้วก็จะมี
5 ชิ้น
อะไรอะทอฟฟี่ 3.50 บาท 1กระปุก แล้วก็จะมีเตียงนอนใหญ่ๆ1เตียงน้องเพชรลองกระโดดสินิ่มเปล่า
น้ำ
อย่าเหยียบนะ
น้องจะน้ำอย่างเดียวเลยเนาะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเราไปเล่นสระน้ำข้างล่างกันดีกว่าไหม
โอเค
ตอนนี้เราก็กำลังไปเล่นน้ำแล้วนะครับดูน้องพีมนี่โอ้โหชุดสวยงามมากเลย นี่ ใครจะไปเล่นน้ำใครจะไปเล่นน้ำยกมือขึ้น
เย่
กำลังเก่งอยู่นะครับ ฝึกลงบันไดโอ้เอาปล่อยเลย
ลงบันไดต้องส่งเสียง
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปน้องเลย
ไปลุย
เพชรหลบน้องมาน้องมานี่เร็วน้องมานี่เร็ว โอ้ยเบาเบาเครื่องหน่อยเบาเครื่องหน่อยลูก หน้าเครื่องมันจะแรงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ เหนื่อยเหนื่อย พักเหนื่อย ฮะ จี๊บเหรอ ไปเล่นน้ำไหม ไปเล่นน้ำไหม
น้ำไหม
นู่นนู่นโอ้ยมีคนจำท่วมนู่นนู่นสไลเดอร์อยู่นู่นเร็ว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 อยู่ตรงพี่เพนนะเดินไปหาพี่เพน <coughs> มาหาพี่เพนเลย ตอนนี้ เรากำลังก็มาถึงที่สระน้ำแล้วนะครับสระว่ายน้ำ ไปไปมา ไม่จับมือเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห เดินบิดเลยนะครับ เดินบิดเลยนะครับไปแล้ว ก็จะมีคิสคลับด้วย ที่นี่บริการดีมากเลยนะครับ มีของเล่น เราหาที่นั่งตรงไหนว่าง มีว่างอยู่ เขามีป้ายว่างอยู่ใช่ป่ะดูดิ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึง
คลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่เราไม่ได้เตรียมมานะครับ ฉุกเฉินไปหน่อย บ๊ายบายครับ